สวัสดีค่ะ ชาวราศีกันย์ทุกท่านนะคะ คลิปนี้เป็นดวงความรักของคุณในช่วงเดือนพฤษภาคมปี 2567 นี้นะคะ นกเปิดไพ่แบบศาสตร์ตะวันตกค่ะ สามารถดูควบคู่กันได้ทั้งลัคนาและราศีนะ มาเริ่มกันเลยนะคะ เป็นอย่างไรบ้างพลังงานของคุณ พลังงานของคุณ ขอดู พลังงานหลักพลังงานตัวตนของคุณนะคะ มีเกณฑ์จะได้เดินทางนะคะ มีเกณฑ์จะได้เดินทางไกล มีเกณฑ์ที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ได้เงินก้อนใหญ่นะคะ มีโชค ได้รับทรัพย์อะไรอย่างนั้นนะคะ ได้ของมีค่านะ คนที่ ไปสมัครงานไว้คุณจะได้รับข่าวดีนะ คุณจะได้งานที่ถูกใจนะคะ แล้วก็สำหรับคนที่มีการสอบ มีการแข่งขัน คุณก็จะได้รับข่าวดีเช่นกันนะ ห้าไม้ ห้าไม้คืออะไรนะคะ อาจจะมีปัญหาบ้างเนาะ เป็นปัญหาที่ไม่ได้หนักหนาอะไรนะคะ อาจจะเป็นในเรื่องของความรักเนาะ พลังงานไพ่ใบนี้นะ การตัดสินใจนะคะ ไพ่บอกว่าให้เราตัดสินใจ อย่างมีสติใช้เหตุใช้ผลมากกว่าความรู้สึกนะคะ ในเรื่องนี้นะ คือพลังงานของคุณเนี่ย คุณมีความเข้มแข็ง มีความเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวนะคะ มีความมั่นใจในตัวเอง นะ ในช่วงนี้คุณจะแบบ มีอำนาจในการตัดสินใจนะคะ แล้วก็ การตัดสินใจของคุณนะจะเป็นไปในทิศทางที่ถูกต้องนั่นเองนะคะ นี่คือพลังงานของคุณในช่วงนี้นะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของ ความรักนะคะ เป็นอย่างไรคะTemperance 7ไม้นะคะ ในถือเหรียญ โอ้คุณอาจจะมีปัญหากันไปเนาะ เหมือนมีปัญหากันไปค่ะในเวลานี้ คนคนนี้เขาจะกลับมาคุยกับคุณนะ คนที่คุณ ยังรอคอยเขาอยู่ คุณอาจจะรอเวลาที่ จะได้คุยได้เคลียร์ได้ปรับความเข้าใจนะคะ น่าจะเป็นความรักที่เราก็พยายามแล้ว แต่ก็มีเหตุการณ์ เกิดขึ้นนะคะ พลังงานไพ่ใบนี้ ใช้อารมณ์ชั่ววูบนะคะ ใช้คำพูดที่ทำร้ายกันก็ได้นะ จบพังกันไป มีประเด็นกันไปนะคะ ก็มองว่าถ้าเกิดคุณยังรอเขาอยู่เนี่ย เขาจะติดต่อมาหาคุณนะคะ สองเหรียญนะคะ การกลับมาเนาะ การวนกลับมาของใครบางคนที่จบกันไปแล้ว นะ จบกันไปแล้วมีประเด็นกันไปก็ได้ เป็น คนทางไกล เป็นชาวต่างชาติได้นะคะ พลังงานของเขาเนี่ยนกมองว่าเขายัง วางคุณไว้อยู่ในหัวใจของเขา คุณยังเป็นคนสำคัญ เป็นคนพิเศษสำหรับเขานะคะ เหมือนตัวเขาเนี่ยอยากที่จะไขว่คว้าคุณ อยากจะเข้าหาคุณมาง้อคุณนะคะ คนคนนี้ ต่อให้เขามีอีโก้สูงยังไงก็ตามนะคะ เขารักคุณเนาะ เพราะว่าในช่วงเวลาที่ ไม่มีคุณน่ะ เขาก็รู้สึกว่าเขาจะสูญเสียคุณไปจริงๆ แล้วก็เขาเครียดมากนะคะ นอนไม่หลับ เขาอยากที่จะกลับมาคุยมาเคลียร์ใจกับคุณนะคะ เขาเจ็บปวดนะ คนคนนี้นะคะ ถ้าเกิดมีประเด็นกัน เขา ไปมีคนอื่นหรือมีมือที่สามเนี่ย ตอนนี้ก็ รู้แล้วนะคะว่าคุณคือ คนสำคัญที่สุด เขาอาจจะเลือกผิดตัดสินใจผิดก่อนหน้านี้ หรือว่าเหมือนเป็นการผิดพลาดไปนะคะ ตอนนี้ก็คืออยากที่จะกลับมารักษาคุณเอาไว้นะคะ คุณเป็นคนที่ดีที่สุดอะไรแบบนี้นะ แต่ถ้าเกิดคุณไม่มี ประเด็นกันในเรื่องของมือที่สามเนี่ย นกรู้สึกว่าเขาน่าจะพูด หรือกระทำอะไรบางอย่างให้คุณรู้สึกเสียใจ เสียใจกับเขา เสียความรู้สึกกับเขานะคะ เขายังไม่อยากที่จะสูญเสียคุณไปนะคะ คนคนนี้ เนี่ย เขารู้สึกกับคุณมากมายแหละ ถ้าเกิดคุณมีปัญหากันไป นกมองว่าเขาน่าจะพูดด้วยอารมณ์อะนะ พลังงานไพ่ใบเนี้ย เขาจะติดต่อคุณมานะคะ คนคนนี้นะ มาดูซิว่าเขาจะทำอย่างไรอีกคะ การติดต่อสื่อสาร การเดินหน้าต่อในความรักครั้งนี้นะคะ เขารักคุณนะ เห็นนิ่งๆแบบนี้คือรักคุณมาก หลงใหลคุณมากนะคะ จะกลับมาในความสัมพันธ์นี้ อยากจะจริงจัง อยากจะชัดเจนกับคุณนะคะ เหมือนมีการได้ ไตร่ตรองดูแล้วนะคะ คนคนนี้เป็นคนที่มีเสน่ห์ เจ้าเสน่ห์เลยแหละนะคะ มีคนเข้าหาเยอะเนาะ อาจจะเคยผิดพลาดไปนะคะ ที่ผ่านมาเนาะ ในเวลานี้เหมือนเขาอยากที่จะ กลับมาเพื่อที่จะแก้ไข ทำให้ดีกว่าเดิม เขาอยากที่จะกลับมา รักคุณใส่ใจคุณ เห็นคุณค่าในตัวคุณมากกว่าเดิมเหมือนกับเขาคิดผิดอ่ะ ก่อนหน้านี้ที่เขา ปล่อยปละละเลยคุณนะคะเพราะว่าเกิดการได้คิดได้ทบทวนแล้วนะคะพลังงานของชาววันจันทร์ธาตุน้ำธาตุไฟขึ้นมานะคะธนูเนาะ พฤษภกันมังกร ชาววันอังคารนะคะธาตุลม ธาตุน้ำมาทุกธาตุนะคะทีนี้เดี๋ยวมาดูซิว่าแล้วไพ่สรุปเป็นยังไงนะคะแนวโน้ม ระหว่างคุณและเขานะคะ การให้อภัย การขอโทษขอโอกาสนะคะ จะเกิดขึ้นเนาะ นกรู้สึกว่าคุณก็รอเขาอยู่นะคะถ้าคุณรอเขาเนี่ยเขาจะกลับมาเคลียร์ใจกับคุณนะเพราะว่าในช่วงเวลาที่คุณและเขาห่างกันไปเขาเกิดการได้คิดได้ทบทวนแล้วอย่างที่นกบอกไปว่าตอนนี้ก็คืออยากกลับมาพยายามมากๆในความรักครั้งนี้ เขาอยากที่จะพิสูจน์ตัวเองเพื่อคุณอยากจะทำทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนเป็นการให้เกียรติคุณเคารพคุณนะคะ มีพลังงานของชาวราศีตุลพฤษภครูบาอาจารย์ขึ้นมานะคะหรือคนที่ทำงานเกี่ยวกับ ด้านการเดินทางด้านการสื่อสารนะคะ ขอไพ่สรุปค่ะ จริงๆนะคนคนนี้จะกลับมาทุ่มเทกับคุณนะคะ เนี่ย คุณจะเห็นถึงความพยายามความตั้งใจของเขาในครั้งนี้ เขาจะจริงจังเขาจะใส่ใจคุณมาก เหมือนจะ ยังไงเดี๋ยวคือ จากที่คุณไม่เคยเห็นเขาจะ ใส่ใจคุณขนาดนั้นน่ะ เขาจะใส่ใจคุณมากๆนะคะจะห่วงใยคุณมากๆแล้วก็จะดูทุ่มเทในความรักครั้งนี้มากๆนั่นเองนะคะ โอเคค่ะประมาณนี้นะคะเดี๋ยวเรามาดูคนโสดกันบ้างนะ คนโสดชาวราศีกันย์ความรักคนโสดเป็นอย่างไรคะ คนโสดเป็นไงโอ้ คนโสดยังมีพลังงานของความเจ็บปวดขึ้นมานะคะ พลังงานของความเจ็บปวดหรือ คุณยัง เจ็บ กับคนเก่าๆอยู่ก็ได้ คุณตัดใจไม่ได้หรือเปล่า บางคนยัง ยังกลัวกับความเจ็บปวดที่ผ่านมา บางคนก็ยังไม่ได้ปล่อยคนเก่าๆในใจ มาดูซิเป็นยังไงนะคะ จะมีใครเข้ามาไหมคะ คือคุณเป็นคนที่รักใครแล้วก็ทุ่มเทนะ ทุ่มเทมากๆเลยจะไม่สนใจใครเลยอะ เวลารักใครก็รักอย่างมั่นคงแน่วแน่นะคะ ขอดูซิแล้วจะมีใครเข้ามาไหมคนโสด นกรู้สึกว่าคุณยังมี การอยาก รอใครบางคนอยู่ อยากให้โอกาส เหมือนรอเนาะ ยังมั่นคงกับใครสักคนหนึ่งอยู่อะ อุ๊ย ยังไม่มีใครเข้ามาเลยในช่วงนี้ หรือว่าคุณเลือกที่จะไม่มองใครก็ได้นะ The Sun The Sun The Moon คุณกังวลกับใครบางคนอยู่ คุณยังอยากที่จะเริ่มต้นใหม่กับ ความสัมพันธ์เดิมๆ คนที่คุณรอ คนที่อยู่ในใจคุณนะคะ เขาคนนี้อาจจะเป็นคนที่เด็กกว่าคุณ หรือว่ามีใบหน้าที่อ่อนกว่าวัยนะคะ มีพลังงานของพฤษภ ธาตุดิน ธาตุน้ำ ชาววันจันทร์ ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูเนาะ ก็มองว่าพลังงานของคนโสดอะยังรอคนเก่านะคะ ก็มีโอกาสนะที่คนเก่าจะวนกลับเข้ามาในชีวิตของคุณนะ ขอดูซิ เพราะว่าขึ้นมาเป็น The Sun นะคะ กับ Wheel of Fortune เนาะ ขอดูพลังงานของเขาหน่อย นกรู้สึกว่าตัวเขาเนี่ยก็มี ความรู้สึกสำนึกผิด รู้สึกเสียใจ คิดถึงคุณ เกิดการได้คิดได้ทบทวนแล้วนะคะ เขายังไม่ไปไหนจากคุณนะ เขาจะติดต่อคุณมาค่ะ เขาก็ยังยึดติดอยู่กับคุณ เขายังไม่ปล่อยคุณไปเหมือนกันนะคะ กับคนเก่าเนี่ยนกมองว่าเขายังคิดถึงแล้วก็ผูกพันกับคุณมากๆนะ เขาจะติดต่อคุณมานะคะ คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่แบบเงียบนิ่งหายไปจากคุณ ไม่ได้พูดไม่ได้คุยกันแล้วอะไรอย่างเงี้ย ขอไพ่สรุปนะคะ คนโสด คนคนนี้ยังไม่ไปไหนนะ จะวนกลับเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ ชาวราศีกัน เหมือนเขายังคิดถึงคุณอยู่ ก่อนหน้านี้เขาอาจจะไม่ชัดเจนกับคุณ แต่การกลับมาครั้งนี้ดูเหมือนเขาจะ มีความชัดเจนมากขึ้น แล้วก็อยากจะจริงจังในความรักครั้งนี้มากขึ้น ออกแนวอยากจะพิสูจน์ตัวเองเพื่อคุณอะไรแบบนั้นนะคะ นะ เนี่ย เขาอยากพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณนะ สำหรับคนเก่าที่จะกลับมานะคะ แม้ว่าคุณจะมีคนใหม่ๆเข้ามาเหมือนตัวเขาเองก็ ไม่ยอมแพ้นะ ก็ยังอยากที่จะครอบครองคุณนั่นเอง แต่พลังงานของคุณยัง มีคนเก่าๆขึ้นมา นั่นหมายความว่าคุณก็ยังรู้สึกกับเขานั่นเองนะ ประมาณนี้นะคะ วันนี้นกก็ขอจบคำทำนายแต่เพียงเท่านี้นะคะ แล้วก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากๆเลยค่ะ ทุกการรับชมรับฟังนะคะ ขอให้คุณมีความสุขในความรักค่ะ สวัสดีค่ะ